คุณนิชาสิริสวัสดิ์ค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทตาใบโพจำกัด เราต้องการผลิตสินค้านะคะ ให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นได้ว่าของเรามีคุณภาพแน่นอน สินค้าของเรามีหลายผลิตภัณฑ์นะคะตังถังเช่า Doublemaxx Thunder Turbo นะคะ Doublemaxx นะคะ เป็นตัวเด่นของบริษัท เรารักษาคุณภาพเนื้อยาตลอดระยะเวลา 5 ปีที่เราได้ทำการผลิตมา เราใส่ใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์เราทุกเม็ดทุกกระปุกนะคะ เราอยากให้ลูกค้าได้รับในสิ่งที่ดีๆ ตัวแคปซูลเรายังเป็นเม็ดสีเขียว เขียวอ่อนเขียวแก่อยู่นะคะ กระปุกเราจะเป็นสีฟ้าอยู่ปัจจุบันนะคะ ลักษณะกระปุกมี 60 แคปซูลนะคะกับกระปุกเล็ก 30 แคปซูลค่ะ หลังการขายเรามี call center นะคะ ซึ่งให้ความกระจ่างทุกอย่างแก่ลูกค้า ท่านสามารถโทรไปหา call center ของเราได้ตลอดเวลานะคะ Doublemaxx ของเรานะคะ สโลแกนคือสุขภาพดีมีพลังนะคะ ได้รับอย.นะคะ และฮาลาลถูกต้องนะคะ ถ้า Doublemaxx ของเราทานไม่เห็นผลนะคะ ทุกกระปุกเรายินดีคืนเงินให้กับลูกค้านะคะ ทุกหนึ่งกระปุกของ Doublemaxx นะคะ เรามีสายวัดร่วมบริจาคโครงการวัณโรคและโรคเอดส์นะคะ วัดพระบาทน้ำพุด้วยที่เราทำมาต่อเนื่องระยะเวลา 5 ปีนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็มีส่วนร่วมในการทำบุญกับเราด้วย เราถึงได้อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ให้การสนับสนุนในผลิตภัณฑ์ของเรา ขอบคุณจากหัวใจจริงของ Doublemaxx ค่ะ
บริษัทตราใบโพขอแนะนำสุดยอดผลิตภัณฑ์คุณภาพ Double Max ที่สุดของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราภาคภูมิใจ Double Max ของแท้ต้องกระปุกสีฟ้าแคปซูลสีเขียวอ่อนเขียวแก่ยิงเลเซอร์คำว่า Double Max รับประกันคุณภาพไม่พอใจยินดีคืนเงินและยังมีตังถังเช่าทันเดอร์เทอร์โบและเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายแอสตาแซนทินและไวต้าเซลอีกด้วยมั่นใจในคุณภาพด้วยการผลิตที่ได้มาตรฐานบริการหลังการขายและความใส่ใจที่มีให้กับลูกค้าจึงได้รับความไว้วางใจและผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอด 5 ปีเต็มการันตีความสำเร็จและเติบโตของบริษัทตราใบโพจำกัด